สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับตอนนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงกักตัวอยู่กับบ้านทุกคนนะครับต้องดูแลสุขภาพของตัวเองกันให้ดีนะครับช่วงนี้เขาบอกว่าถ้าเราไม่จำเป็นเราอย่าออกไป นะครับเอาตัวเข้าไปเสี่ยงในการรับเชื้อกันนะครับคราวนี้ ในบางครั้งเนี่ยเรา มันอยู่บ้านตลอดไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องออกไปซื้ออาหารนะฮะข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้ง ไปทำธุระเกี่ยวกับ ไปรษณีย์บ้างอะไรพวกนี้นะถ้ามัน มันไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องไปแต่คราวนี้เราก็ต้องไปด้วยความระมัดระวังแต่ว่ามันก็จะมีอีกนะครับบางครั้งเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ในมาตรการการ ป้องกัน ของแต่ละบุคคลนั้นจะมีมาตรการที่เข้มข้นขนาดไหนนะครับคราวนี้เราก็มี อุปกรณ์เครื่องช่วยในการที่จะ ช่วยตรวจนะครับตรวจ ตรวจอาการติดเชื้อของเราด้วยตัวเราเองนะครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับมาจากประเทศเกาหลีนะฮะ บริษัทนี้ก็ บริษัทนี้ก็จะทำนะครับผลิตเครื่องชุดตรวจโควิดนี้ส่งขายทั่วโลกเลยนะครับ คือของบริษัท เอส ดี Biosensor นะครับ เอส ดี Biosensor ตรงนี้นะรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเราจะ มีวิธีการตรวจอย่างไรนะครับเราตรวจด้วยตัวเราเองอยู่ที่บ้านนะครับทุกวันนี้ เราไม่ต้องไป แย่งคิวนะครับไม่ต้องไปแย่งคิวในการขอรับตรวจกับทางโรงพยาบาลซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้การที่ไปแย่งคิวกันนั้นบางครั้งเราเราเองนั้นอาจจะไปรับเชื้อมาอีกก็ได้นะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการกันนะครับ คราวนี้เรามาวัดนะมามาตรวจเช็คกันเลยครับขั้นแรกนะครับเราก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็ฉีดพ่น นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องปรับอากาศด้วยนะครับ กันมันฟุ้งเข้าหน้า ฉีดตามนะครับ ทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดมือเรียบร้อยต่อไปเราก็จะแกะ แกะกล่องนะครับ นี่เป็นสินค้าแกะกล่องเลยเครื่องนี้มีอัตราความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อัตราความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขามีมาตรฐานนะครับผลิตภัณฑ์จากเกาหลี เราก็จะเริ่มแกะกันเลย แกะกันเลยนะครับ แกะติ๊กเกอร์มาก่อนนะครับ จากนั้นแล้วเราก็แกะ วัสดุออกมา เห็นไหมฮะ แกะเลย เราก็จะเอาอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้มาเรียงกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นการตรวจวัดแบบ swab จมูกนะครับ swab จมูกนะครับ ก็จะมี manual manual medical manual นะครับ ก็คือคู่มือทางการแพทย์วิธีการใช้หนึ่งนะครับ แล้วก็นี่เป็น cotton bud นะในการเข้าไป swab ในจมูก อันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นแถบวัดผลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแถบวัดผลว่าเราจะเป็นหรือไม่เป็นนะใจจะเต้นตุ่มตุ่มตุ่มตอนดูแถบนี้นะครับ เราจะวางไว้ อันนี้ก็จะเป็นชุดวัดเนาะอุปกรณ์ที่ใช้ในการเป็นชุดน้ำยา ที่ใช้ในการทดสอบนะครับอ่าเราก็จะเห็นปุ๊บก็วางเรียงไว้ครับคราวนี้เราก็จะมาดูวิธีการเทสนะครับนะครับนี่นะฮะวิธีการทดสอบ ก็เริ่มจากการเห็นไหมฮะตรงนี้จะมีมีช่องสำหรับให้เรากดลงไปนะฮะเดี๋ยวเราจะกดลงไปนี่กดเข้าไปนะครับ กดลงไปเพื่ออะไรกดลงไปเพื่อที่จะอ่าเป็นเป็นช่องสำหรับอ่าวางวางวางถ้วยที่ใช้ในการตรวจน้ำถ้วยที่ใส่น้ำยาที่ใช้ในการตรวจตรวจหาเชื้อนะครับเนี่ยเราเจาะแล้วเห็นไหมฮะโอเคเราก็วางตรงนี้นะคราวนี้เรามาทดสอบกันนะครับ หลังจากที่เราเจาะรูแล้วนะเราก็เอากล่องมาวางรอไว้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาแกะชุดน้ำยานะครับ แกะชุดน้ำยา มันจะเห็นไหมฮะมันจะมีที่สิ่งที่อำนวยความสะดวกคือบากไว้ให้เราแกะได้ง่าย ๆนะครับ ไม่ต้องไปหากรรไกรฉีกเลยนะครับ ฉีกเลย ฉีกเลยปุ๊บอ่าเราก็ฉีกไปปุ๊บ หลังจากนั้นก็จะเห็นว่ามีน้ำยาเห็นไหมครับ มีน้ำยา เป็นถ้วย <laughs> เหมือนปีโป้เลย <laughs> เหมือนขนมปีโป้นะฮะที่มีฝาซีลมาอย่างดี แล้วก็มาเสียบไว้ตรงนี้เนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เสียบเข้าไปแล้วจะเป็นอย่างนี้เนาะตรงนี้ก็คืออะไรเอ่ย เป็นหัว dropper นะครับ เราจะใช้ในตอนสุดท้ายในการที่จะปิดลงไปในขวดน้ำยานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแยกไว้ก่อนนะครับ แยกไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะครับ เราใช้ขั้นตอนสุดท้าย อะไรที่ยังไม่ใช้เก็บไว้ก่อนนะอันนี้ก็เป็นขวดน้ำยาใส่นี่เลยโอเค ต่อไปเราจะเริ่มทำการทดสอบตัวเราเอง แกะชุดนี้ออกมานะครับ ชุดนี้ก็คือโควิด สิบเก้า เอ จี Test โควิด สิบเก้า เอ จี Test จากบริษัท เอส ดี เอส ดี Biosensor นะครับ เราก็จะแกะมา ปึ๊บ แกะมาแล้วนะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะแกะ แกะฝาขวดน้ำยานะครับ ค่อยๆแกะนะครับ จับให้มั่นคง นะจับให้มั่นคงแล้วค่อยๆแกะมา จะได้ไม่หกนะครับ อ่าแกะมาแล้ว นะ แกะมาแล้วนี่ฝาฟอยล์ครับ แกะมาแล้วปุ๊บเราก็มาตั้ง ในฐานที่ตั้ง จากรูที่เรากดไว้ตั้งแต่ครั้งแรก นะครับเนี่ยรอจากนั้น เราก็ เอาสำลีนะ cotton bud นี่แหละ นะครับ cotton bud แกะมาเลยนะครับ เป็นสำลี cotton bud นะฮะจะเห็นว่าซองเขาทำไว้อำนวยความสะดวกเราอย่างดีมาก เห็นไหมฮะ จะมีจะมีที่สำหรับเราลอกง่ายๆเลย แล้วก็แกะ นะครับ แกะแล้วก็ดึงออกมานะครับ อ่าตรงนี้อันนี้ต่อไปเราก็จะทำการสวอปจมูกนะครับ วิธีการเราก็จะใส่เข้าไปในจมูกตรงช่วงบริเวณนี้นะฮะ สวอปเข้าไปประมาณหนึ่ง หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ แล้วเราก็พยายาม สวอปที่ผนังจมูกให้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูกัน วนทั้งหมด สิบห้า สิบห้า ครั้งนะครับ เราก็จะเริ่มเลยนะครับนะฮะเริ่มในการสวอปจมูกนะครับ ใส่เข้าไปประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เซน นะครับ
จับปลายปลาย
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า แล้วเราก็แหย่ไปลึกหน่อยเนาะ ต่อไปเราก็สวอปข้างซ้ายนะครับ เหมือนกัน สิบห้า รอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบห้า เอาแล้วครับ เราก็จะมาเทสนะครับ เราก็จะมาเทส อ่า อย่างนี้ ก็จะเทสในน้ำยานะครับ
กวน
นะเราก็จะทำการคนลงไปในน้ำยานะครับ ครับ ตัวนี้เราก็กวนลงไปในน้ำยานะครับ ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ คราวนี้ในระหว่างคนนี่นะครับเราก็จะเค้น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 ตรงนี้เพื่อให้ไอสารคัดหลั่งในร่างกายในจมูกเราเนี่ย มันมาอยู่ในน้ำยามากที่สุดนะครับ เอาละเราก็ผ่านการ เค้นมานานพอสมควรแล้วนะครับเราก็จะเอาตัว cotton bud นี่ใส่ในถุง นะครับใส่ถุง ใส่ถุงไว้หลังจากนั้นเราก็ตัวนี้มาตั้งเข้าที่ คราวนี้เรามาดูหัว dropper นะฮะที่เราพูดถึงเมื่อตอนแรกนะครับเราจะได้ใช้ตอนนี้นะครับเราก็จะปิดลงไป ใช้ปิดลงไปเลย เห็นไหมครับ ปิดลงไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ เราก็จะเขย่า อันนี้ก็คือตัวแถบตรวจจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ
มันก็ขยับ
รูปร่างหน้าตาอย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะ เอาน้ำยานะครับ หยดลงมา ในในช่องนี้นะฮะหยดในช่องนี้ เดี๋ยวเราจะหยดกัน จากนั้นเราก็จะหยดลงน้ำยาลงไป ในช่องทดสอบนี่นะครับ สี่ถึงห้า หยดนะครับเราก็จะเริ่มหยดกันเลย แล้วเราก็หยดน้ำยาลงไปนะครับ สี่ถึงห้า หยดนะครับ สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็จะทิ้งไว้นะครับประมาณสิบห้านาทีนะครับ ห้าม เร่งผลก่อน สิบห้านาทีนะครับหรือว่าอย่าไปดูผลหลังจากสิบห้านาทีนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะทราบผลภายในสิบห้านาทีนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็มารอผลกัน วิธีการดูผลนะครับก็คือว่า ถ้าหากว่า ผลแสดงออกมา ทั้ง C และก็ T นะครับทั้ง C และก็ T ทั้งคู่เนี่ยแสดงว่าเราติดเชื้อ นะครับแต่ถ้า C ตัวเดียวเนี่ยไม่ติดเชื้อนะครับอันนี้เป็นวิธีการดูผลนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูผลกัน อันนี้เราก็ผ่านมาสิบห้านาทีแล้วนะครับ ตัดมาสิบห้านาทีก็ดูผล อย่างที่บอกแต่แรกนะถ้าติดทั้ง ถ้าตัว indicator หรือตัวเส้นเส้นแดงนั้นขึ้นทั้ง C ทั้ง T พร้อมกันก็แสดงว่าเราติดนะครับแต่ตอนนี้มันขึ้นตัว C อย่างเดียวเราไม่ติดแน่นอน นะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นการ ตรวจที่บ้านด้วยตัวเราเองแล้วมันก็มีความปลอดภัยแล้วก็มีความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราก็ไม่ได้ไปเสี่ยงต่อการที่จะรับเชื้อจากคนที่เราไม่ทราบด้วยว่าเขามีเชื้อติดมาหรือเปล่า นะฮะอันนี้เป็นเป็นวิธีการตรวจด้วยตัวเองที่ปลอดภัยที่สุด สำหรับบางคนที่ตรวจแล้วนะครับที่มีขีดแดงขึ้นที่ตัวทีถึงแม้จะ จางๆอยู่นะครับก็แสดงว่าเรามีมีโอกาสรับเชื้อมาแล้วนะครับก็ขอให้รีบดำเนินการไปขอรับการตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ชุดนี้นะครับ ที่เมืองไทยก็มีมีขายนะแต่ว่าไม่ไม่ทราบว่ายี่ห้อนี้จะมีหรือไม่นะครับแต่ก็จะมีขายกันอยู่มากมายหลายยี่ห้อแต่ว่าตัวนี้นะครับตัว ของ เอส ดี Biosensor ตัวนี้นะครับทางลูกสาวเป็นคนสั่งมาให้เอามาทดสอบด้วยตัวเราเองนะครับ ราคา ราคาที่ซื้อกันมานะครับจากที่เกาหลีก็ตกประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็มีขายตามร้านขายยาทั่วๆไปด้วยนะครับมีอยู่มากมายเลยนะครับแล้วก็ คุ้มค่ามากนะครับเพราะว่าในนี้ มันก็จะมีสามารถที่จะทดสอบได้ถึงสองคนด้วยกันนะครับราคานี้ ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดก็ขอให้เพื่อนๆ เพื่อนๆแฟนๆรายการทุกๆคนเลยนะครับก็ หาโอกาส นะครับซื้อหามาแล้วก็มาทดสอบ ด้วยตัวเราเองอยู่ที่บ้านจะมีความมั่นคงปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่า ขยะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนี่เรามองว่าเป็นขยะติดเชื้อหมดเราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับใส่ถุง นะฮะใส่ถุงซิปปิดให้เรียบร้อย นะครับ ใส่ถุงซิปเรียบร้อยนะครับรวมทั้งตัวนี้ด้วย นะครับไม่เป็นแน่นอนนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็ใส่เข้าไป นี้ห้องนี้ด้วยเนาะ มีฝาปิด ให้เรียบร้อย ปิดให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ยังไงก็ตามนะครับเผื่อหลังจากทดสอบแล้วถึงแม้ว่า เรา จะ ได้รับการยืนยันจากเครื่องเทสตัวนี้ว่าไม่ไม่เป็นนะฮะแต่ว่าถ้าเราอยากจะตรวจที่มันละเอียดมากกว่านี้อีกให้เกิดความมั่นใจมากๆๆขึ้นก็อาจจะไปหาวิธีการขอตรวจที่โรงพยาบาลอีกแต่ว่า แค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะครับคือมีความมั่นมีความแม่นยำถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี้เราไม่ติดแน่นอนแล้วนะครับก็คงไม่อยากไปรับเชื้อที่โรงพยาบาลอีกครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ นะครับถ้าเผื่อไม่มั่นใจแล้วก็ไม่อยากไปติดเชื้อนอกก็หาซื้อมาแล้วก็มาทดสอบเอาที่บ้านนะครับ Home Test นะฮะ Home Test Indicator ตัวนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ